สบายดีตอนเช้าทุกคนเนาะ มื้อนี้อากาศ อื้อหือ ยังสององศาอยู่ ยังเย็นอยู่เนาะ ถึงจะแดดก็ตามเนาะ เพราะว่า snow กะยังละลายบ่ทันหมดเนาะ อยู่รัฐของด้าแคนซัสมันจะเป็นแบบตกมาหลายๆ snow เต็มปุ๊บ มื้ออื่นหรือว่ามื้อฮื้อแดดออกละลายหมดแล้วค่อยตกมาใหม่ มันจะเป็นจั่งซี้ตลอดเนาะ มันจะบ่คืออยู่โคโลราโดหรือว่าอยู่阿拉斯กาแบบ คือมันจะมี snow ตลอดบ่เคยบกเนาะ บอดี้การ์ดก็ตามเคยจ้า ขึ้นรถนำใดนอนยามนั้นเนาะ ตื่นเช้าเพิ่นตื่นเก้าโมงเนาะ เพราะว่ามื้อนี้สิไปอ่าตลาดแน่เนาะ สิไปเบิ่งอัน car seat บ่อนนั่งใหม่ให้เพิ่น เพราะว่าบ่อนนั่งเก่าเพิ่นมันก็เริ่มน้อยแล้วเนาะ เพิ่นผู้ใหญ่หลายนะเนาะยี่สิบเอ็ดพาวกว่าเนาะ ก็คือคนสิบเอ็ดเดือนน่ะนะ ตัวที่ว่าเพิ่นนั่งอยู่นั่นมันมันเริ่มแบบอึดอัดเริ่มหัดแล้วนะ ก็เลยว่าพากันไป Target เนาะ ไปเบิ่งบ่อนนั่งใหม่ให้ลูกเนาะ เอ่อ ไปเบิ่งแล้วเห็นตัวนี้เนาะ มันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเนาะ ราคาอยู่สามร้อยเก้าสิบเก้าดอลลาร์ บวกภาษีก็สี่ร้อยกว่าดอลลาร์ อู้ยแพงแท้แพงว่า ก็พากันว่าอุ้ยบ่เอาดอกแพงโพด แล้วเผอิญว่าน้าสาวโทรมาอยู่ไสพากันว่า อืม มาเบิ่งอัน car seat บ่อนนั่งใหม่ให้เราน้าสาวบอกบอกให้น้าสาวฟังน้าสาวแล้วเอ้ยเอาโลดสิซื้อให้หลานสิซื้อให้เป็นของขวัญคริสต์มาสว่าซั่นเด้บอกอุ้ยบ่มันแพงน้าสาวว่าบ่บ่เอาโลดเอาตัวที่มันดีเลยว่าซั่นเด้น้าสาวด้ากับแม่ตู้เพิ่นนั่นแหละก็เลยว่าโอเคอ่ะน้าสาวเพิ่นซื้อให้ตู้เป็ดซื้อให้เนาะสี่ร้อยปลายก็ดอนก็เลยว่าเออได้ตัวนี้ไปเนาะเพอมันเราสามารถยังได้จนเราใหญ่หั้นนะเนาะเพราะว่าเราแบบมันน้อยแล้วล้อตัวนั้นแล้วมันก็แบบ safety ลูกบ่ดีนะคันว่าเฮามีตัวหมุนนี่ก็คือสิโอเคเวลาเฮาเดินทางไกลคือตอนนั้นไปโคโลราโดสิเนาะคือเราคันเราให้เรางงเงเราก็ยังปินข้างมาหาเอื้อยเราได้อย่างประมาณเสียนะพากันล้มกันก็เลยว่าโอเคเฮาไปเบิ่งอยู่ Target ไปเพราะว่ามื้อนั้นเห็นอยู่ Target หั้นนะก็เลยว่าเออไปแล้วเพิ่นก็แบบถึกใจเพิ่นได้เพิ่นมักได้ยิ้มเปื่อยๆบ่ยอมลงจ้า พอลองหมุนไปหมุนมาอยู่เพิ่นก็บ่ยอมลงก็เลยว่าโอเคอะให้เพิ่นขึ้นอยู่นั่นล่ะเนาะอืมพอลูกเพิ่นก็เออแนมซ้ายแนมขวาเบิ่งหันเบิ่งนี่แหละเนาะสุดท้ายก็ได้เนาะกวดสอบเบิ่งหั้นแหละว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะสุดท้ายก็เลยว่าเอาตัวนี้เนาะแต่ว่าความวุ่นกันยังบ่จบจ้าเนาะเมื่อเท้าได้ไปห้างหรือว่าไปมอไปหยังเนาะมุนหมดนี่ดึงลงมาเต็มสมปิหิหอม เออก็บ่ตีแหละเนาะเด็กน้อยคือว่าหั่นแหละเนาะส่วนอีเมหั่นเนาะพอเห็นคำว่าอุ๊ย clear stock sale นี่โอ้ยก็ย่างไปลึงลังลึงลังแล้วแหละเนาะ ส่วนหลายมาช็อปมามอมไหนนะจะได้แต่เครื่องลูกจ้าบ่ได้เครื่องอีแม่เองดอกเนาะเอออันนี้ก็สองโตสิบเจ็ดดอลสิบห้าดอลสินะเอออีแม่ก็โอ้ยซื้อไปให้ลูกประมาณซี้เนาะขนาดพอเว้าล้มหันนี่นำอีแม่ยังบ่สนใจได้ตาอีแม่ยังไปเบิ่งคำว่า clear stock สุดท้ายก็ได้เนาะจะได้อ่า car seat ของเพิ่นเนาะ car seat ของ ไอ พี เจ เนาะเราก็พากันออกไปจาก Target แล้วก็ได้ไปแวะตลาด Aldi เนาะไปซื้อแซลมอนแล้วก็ซื้ออ่ากุ้งสดประมาณนี้คืออยากกินอ่าแซลมอนแช่ซีอิ๊วอ่ากุ้งแช่ซีอิ๊วแบบอันอ่ามาต้มเฮาต้มแบบเกาหลีอหย่างซี้นะคิดอยากก็เลยว่าโอเคไปแวะ Aldi ซึ่ง Target กับ Aldi อะนะ มันห่างกันประมาณสาม สามหลังคาเฮือน สามสี่หลังคาเฮือนนี่แหละ เออ แล้วก็ตูดไปหน่อยนึงแล้วก็แม่นหั้นนะเนาะ เออ อากาศนี่แบบ อื้อหือ เนาะ ออกมาคือแบบอยู่ในก็จะเปิดฮีตเตอร์เด้เนาะ ออกมาก็คือแบบ โอ้ย เย็นแท้เย็นว่า เพราะว่าสโนว์มันกำลังละลายนะ แล้วมันจะเย็นนะนะ แดดซื่อๆได้ แต่ว่าแดดมันบ่ได้มีความหมายหยังเลยเนาะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านจ้าเนาะ โอ้ย อากาศมื้อนี้แบบ คือเก็บภาพบรรยากาศความงามแบบให้ทุกคนได้เบิ่งอะนะ ท้องฟ้ามื้อนี้คืองามหลายหั้นนะ เออ มาฮอดบ้านปึ๊บ เพิ่นก็มาเล่นเครื่องเล่นของเพิ่น อันนี้ก็แม่ตู้เพิ่นซื้อให้ ตื้อเป็ดซื้อให้อีกเนาะ อ่า เครื่องดูดฝุ่นบ่ เครื่องตัดหญ้านี่แหละ เออ เมิดมือลิ้น เมิดมือลิ้นจนทานเมิด เออ คันยู่ไปแล้วมันหยุดบ่มีเสียง เท่ากับก้มกดอยู่หั่นแหละ กดให้มันมีเสียง เออ เป็นตาหัวกันยังว่า เด็กน้อย สิบเอ็ด เดือน ย่างแล้วแล่นแล้ว แล้วก็กำลังเรียนเว้าลูกด้านะ นางก็เลยว่า เออ อ่ะ วิวัฒนาการเราสูงอีหลีเนาะ แล้วก็ย้อนแบบว่าวิตามินของทางนี่แน่ ตอนที่ว่าด้าถือพากะ ด็อกเตอร์เพิ่นประจำตัวเนาะ เพิ่นก็แต่งวิตามินโน่นนี่นั่นให้กินแน่แหละเนาะ เออ แล้วด้าก็ไปแต่งกิน อ่า เลยพากันอยากแบบ อยากแบบเมี่ยงคำ เฮ็ดแบบพันอหย่างอะนะ พอดีมีอันผักอีเลิศ ผักอีหยังก็เลยว่า โอ้ย เฮ็ดพัน พันแบบเมี่ยงคำ แต่ แต่ว่าให้มีปลา มีส้ม มีหยัง อันนี้ก็แจ่วเมี่ยงคำเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าด้าสิมา อ่า ลงคลิปวิธีเฮ็ดอันแจ่วเมี่ยงคำเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้เนาะ ด้าต้องขอตัวเท่านี้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ่มีอิหยังเว้ามอยหลาย เลยว่าลงส่ำนี้พอให้ทุกคนได้หายคิดฮอดกัน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ รักษาสุขภาพในเด้อทุกคน อากาศเริ่มหนาวแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆมื้อเด้อ บ๊ายบาย